สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นี่ก็ บรรยากาศช่วง สามทุ่มกว่านะครับกำลังจะสี่ทุ่ม จะสี่ทุ่มแล้วนะครับ บรรยากาศที่ลานองค์ปู่ปาริจิตนะครับ พา เอฟ ซี นะครับเดิน ตรวจการนะครับ หน้าลานปู่นะครับ เงียบนะครับบรรยากาศ อากาศก็ อบอ้าวนิดนึงนะครับช่วงนี้ ร้อนอบอ้าว บรรยากาศสดๆที่ลานองค์ปู่ปาริจิตนะครับก็เดินตรวจเวรยามนะครับเดินตรวจเวรยาม เดินตรวจดูความเรียบร้อยนะครับ อืมลานลานองค์ปู่ รถก็สัญจรเกือบทั้งคืนนะครับเส้นนี้ มีโซลาร์เซลล์นะครับ ด้านหน้า อืมองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับผ่านแสงไฟยามค่ำคืนนะครับก็สวยงามนะครับผม สวยสดงดงาม เดินไป หน้าร้านเนาะ ร้านกาแฟนะครับ อืมมีก็ซ้อมรำนะครับมีเดซ้อมรำอยู่ในบ้านเนาะ บรรยากาศรอบๆ ลานปู่ปาริจิต ที่จำปาดงนะครับ รอลุงนะครับรอลุงป้ากลับมาเนาะ น่าจะถึงดึกๆนะครับ ก็เห็นคลิปไปทานข้าวกับทีมทนาย รถสัญจรตลอดทั้งคืนนะครับเส้นนี้ เอ็มก็จะอยู่บริเวณด้านหน้านี้นะครับ ก็ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็ ลุกขึ้นมาดูนะครับมา ตรวจการมาเช็คได้ตลอดเวลาเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปส่งท้ายของวันนี้นะครับเจอกันอีกทีก็พรุ่งนี้นะครับ ถ้ามี เหตุการณ์อะไรด่วนๆนะครับเดี๋ยวมาเจอกันแน่นอนนะครับ เหมือนมีหมอลำนะทางนู้น อัปเดตสดๆ หน้าลานปู่ปาริจิต เสียงหมาเห่าเนาะ ทางสวนยางนะครับน่าจะมี สวนยางน่าจะมีคนมานอนเฝ้าที่สวนเนาะ ก็ตรวจการนะครับรอบๆก็ปกตินะครับเหตุการณ์ปกติ ทางครัวกลางก็บ้านพักยูทูบเบอร์เรานะครับอยู่กันเยอะนะครับทางฝั่งนั้น ส่วนมากด้านหน้าจะไม่ค่อยมีคนอยู่ เพราะว่าเป็นลานองค์ปู่นะครับด้านหน้า จะอยู่เฉพาะช่วงกลางวันนะครับ มากับเฮาดีดีครับ เนี่ยบรรยากาศ ธรรมชาตินะครับยิ่งได้ยินเสียงจิ้งหรีด จักจั่นนะครับ ถ้าฝนตกก็จะเป็นเสียงกบเสียงเขียดเสียงอึ่งอ่างนะครับ บรรยากาศสดๆที่ลานปู่นะครับอัปเดตตอน ประมาณเกือบจะสี่ทุ่มนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ